คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT Podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีครับ ARIT Podcast สำหรับ อี พี นี้ขอแนะนำหนังสือเรื่อง ทุกพฤติกรรมมีความเสี่ยง โปรดอย่าลำเอียงก่อนตัดสินใจ เดินตามหลัง ผู้ใหญ่หมาไม่กัด เป็นสุภาษิตที่ผมมักได้ยินบ่อยๆ ตอนยังเด็ก ใจความสำคัญของสุภาษิตดังกล่าวคือ ถ้าปฏิบัติตัวตามที่ผู้ใหญ่สอน ทุกอย่างก็จะดีเอง เพราะว่าผู้ใหญ่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อน ซึ่งหมายถึงว่าพวกเขามีประสบการณ์มากพอที่จะสอนและตักเตือนพวกเราได้ว่าควรทำและไม่ควรทำพฤติกรรมไหน แน่นอนว่าผมก็ปฏิบัติตามมาตลอด แต่พอผมเริ่มอายุมากขึ้นและมีโอกาสอ่านงานวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์มากขึ้น ผมกลับพบว่าอายุหรือประสบการณ์ชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้ช่วยให้เราเลือกทำพฤติกรรมที่ดีที่สุดต่อตัวเราเองและคนรอบข้าง เหมือนคำสอนที่ผมเชื่อตอนเด็กๆ บ่อยครั้งที่ผู้ใหญ่บางคนรวมถึงตัวผมด้วย เลือกทำในสิ่งที่ไม่ได้ส่งผลที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ยกตัวอย่างเช่น ผู้ใหญ่บางคนเลือกที่จะไม่ฟังเหตุผลหรือข้อมูลข่าวสารของฝั่งที่ตัวเองไม่เห็นด้วย ทั้งๆที่การรับฟังความคิดต่างของคนอื่นสามารถช่วยให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน อีกทั้งช่วยพัฒนาคนในสังคมให้คิดต่างกันได้อย่างยั่งยืน ถึงจุดนี้ผมจึงค่อนข้างแน่ใจว่าในเชิงความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนนั้น อายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ เพราะไม่ว่าคุณจะมีอายุมากน้อยขนาดไหน ถ้าคุณยังไม่เข้าใจว่าคนเราเกือบทุกคนในโลกนี้สามารถตกเป็นเหยื่อของการตัดสินใจทางอารมณ์ แทนการใช้เหตุผลได้ โอกาสที่คุณจะมีพฤติกรรมลำเอียง ก็ยังสูงเท่าเดิม ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็ต่อให้เกิดตามหลังหรือนำหน้าผู้ใหญ่ หมาก็กัดเราได้ ผมหวังว่าหนังสือรวมเล่มของผมเล่มนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบทความที่ผมเรียนเขียนเกี่ยวกับพฤติกรรมลำเอียงของผู้คนจะช่วยให้คุณผู้อ่านเข้าใจที่มาที่ไปพฤติกรรมในชีวิตของคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับหนังสือเล่มนี้จัดเก็บที่ชั้นหนึ่ง อาคารมราชนครินทร์หมวดหมู่ หนึ่งห้าแปด สวัสดีครับ